คันนี้ครับรถครอบครัวครับ5ประตู7ที่นั่งสุดประหยัดครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับกับ Toyota Avanza 1.5S ปี 2013 นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียว ไฟด้านหน้าครับได้เป็นไฟ multi-reflector ครับพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าครับแม็กงาย่าครับเวลขนาด 15 นิ้วครับพร้อมยางกูดเยียร์ปี 2020 กระจกมองข้างครับเป็นพับ manual ครับพร้อมติดตั้งงานกันสาดให้พร้อมแล้ว มีลายเลยครับตรงงานสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกล้องมองหลังให้ ภายในครับคันนี้ทำการหุ้มด้วยงานเบาะหนังสีดำเพิ่มเติมมาให้แล้วครับพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control เครื่องเสียงมีแอร์แบ็กคู่หน้า หน้าจอครับ Alpha Acoustic ครับติดตั้งมาให้พร้อมพร้อมกล้องมองหลังคอนโซลตรงกลางครับมีงานหน้าจอขนาด 10 นิ้วให้พร้อมผู้โดยสารด้านหลังให้แล้วรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆคันนี้ครับกับรถปี 2013 สุดประหยัดคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับห้ามพลาดรับชมกับคลิปนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ครับ สวัสดี FC ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ด้วยครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่สาขา1ครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครอีกเช่นเคยครับ ด้านหน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถครอบครัวครับ5ประตูครับ7ที่นั่งสุดประหยัดครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท รถสภาพนางฟ้าเดินๆสวยๆครับคันนี้กับ Toyota Avanza ครับ 1.5S ครับปี 2013 กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 150,000 โลนะครับกับราคารถครับอยู่ที่ 309,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ 2 เริ่มจากด้านหน้าก่อนครับในขนของตัวงานโคมไฟครับคันนี้โคมไฟครับเขาจะได้โคมไฟครับที่เป็น multi-reflector นะครับดาดหลอดด้านในจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเลย มาพร้อมกับรายละเอียดของตัวงานไฟเลี้ยวหลอดไส้นะครับด้านบน จากด้านหน้าครับโครเมียมครับตัดด้วยงานโครเมียมพร้อมแบตส่วนตัวโลโก้ของตัวโตโยต้าครับตะแกรงด้านหน้าพลาสติกรังผึ้งครับสีดำสภาพเดิมๆสวยๆไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างกระจังด้านหน้าครับพลาสติกสีดำยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิม เลขทะเบียนครับสวยๆคันนี้กลับมาพร้อมกับเลขทะเบียนครับ2กไก่ยหญิงครับ542 ของกรุงเทพมหานคร ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ต่อมาในส่วนต้นงานฝากระโปรงนะครับ ให้ดูริ้วรอยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเพชรยนต์ของเราครับเปิดมา 23 ปีครับรถทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพครับ warranty โครงสร้างแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับ 100% เลยต่อมาในส่วนตัวงานกระจังด้านหน้านะครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับคันนี้มาพร้อมกับแม็กแต่งครับทั้ง4ล้อของนายาเวลนะครับขนาด 15 นิ้ว น็อต4 โลยางของกุดเยียครับปี 2020 นะครับ รายละเอียดของตัวซีรีส์ยางครับคันนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 195 ครับความหนาอยู่ที่ 55 เป็นยาง R15 นะครับปียางครับอยู่ที่ปี 2020 สัปดาห์ที่ 48 นะครับด้านหน้าได้งานเบรกดิสนะครับสภาพยางเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวแม็กสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทแม็กเป็นงานสี two-tone โช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังมีอยู่ให้ครับก่อนส่งมอบผมทำการทำสปาชำระล้างช่วงล่างครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ งานกันสาดคันนี้ติดตั้งให้แล้วนะครับประตูทั้ง4บานกระจกมองข้างเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกพับเป็นแมนนวลนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง คันนี้ครับติดตั้งงานฟิล์มเปลี่ยนให้แล้วนะครับด้านหน้าเป็น 40% ครับด้านข้างเป็น 60% ให้แล้วมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างครับติดตั้งให้พร้อมกันรอยมือโครเมียมครับติดตั้งให้ครับด้ามจับงานเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับภายในครับมาพร้อมกับงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับสีเทามีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นงานหนังหุ้มติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วครับโฉมของตัวรุ่นตัว H ครับเขาจะเป็นรุ่นของตัวงานที่เป็นเบาะผ้าแต่คันนี้ครับมาพร้อมกับงานเบาะหนังด้านในสีดำสวยๆตะเอิญด้วยงานตะเข็บได้ครับสีแดงเบาะปรับเป็น manual ครับงานพรมมีให้แล้วครับสีแดงสวยๆคันนี้ไม่ต้องไปซื้ออะไรติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับลำโพงมีให้นะครับโครงสร้างของตัวงานแผงประตูด้านฝั่งซ้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนครับเดิมๆนะครับให้ดูริ้วรอยของงานตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างทุกอย่างขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปิดนะครับลำโพงด้านหน้ามีให้คู่หน้าพร้อม โครงสร้างงานเสา A นะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยขยับนะครับหรือการชนโครงสร้างการเคาะงานเพิ่มเติมหัวน็อตของการยึดแผงประตูด้านหน้าสภาพเดิมๆรายละเอียดครับของตัวโครงสร้างบอดี้สีนะครับลูกยาง ของตัวขอบครับอาจจะ แข็งนิดนึงนะครับเพราะว่าคันนี้ลูกยางไม่มีฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับจะทำการดึงออกค่อนข้างจะยากครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยหัวน็อตโครงสร้างงานเสา B ครับเหลี่ยมคมๆเดิมๆนะครับทางด้านบนและก็ด้านข้างครับ คันนี้รายละเอียดของตรงงานแผงประตูด้านหลังนะครับเหมือนกันครับ กันรอยมือโครเมียมติดตั้งให้แล้วครับประตูทั้ง4บานนะครับ รายละเอียดครับแผงประตูด้านหลังครับเหมือนกันมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำกระจกลดลงไฟฟ้าทำการติดตั้งวัสดุซอฟต์พัทงานเบาะหนังสีดำตัดด้วยงานตะเข็บด้ายสีแดงให้แล้วระบบเซ็นทรัลล็อกครับมีให้ประตูทั้ง4บาน ประตูด้านหลังนะครับจะมีปุ่มล็อกเด็กนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากภายในออกมา รอยเป็นอาร์คครับเดิมๆแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับให้ดูริ้วรอยโครงสร้างนะครับไม่มีการชนโครงสร้างแผงประตูด้านหลังนะครับโครงสร้างของตัวงานแผงประตูด้านหลังครับ mark สีแต้มสีโคนน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ body เดิมสีเดิมรถเดิมๆสวยๆคันนี้กับ Toyota Avanza 1.5S ปี 2013 กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 150,000 นะครับ เลขไมล์ครับเฉลี่ยคันนี้ครับตกตู่วิ่งครับอยู่ที่ปีละ 15,000 โลครับถือว่าซื้อไม่เยอะมากเกินไปนะครับกับรถปี 2013 รถ 10 ปีแล้วครับการใช้งานครับเฉลี่ยคันนี้ครับวิ่งปกติไม่ถือว่าเยอะเกินไปงาน body ของตัวด้านหลังนะครับให้ดูงานเสาซี่สีเดิมๆนะครับไม่มีการเก็บงานสีหรือการเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมงานเบาะด้านในครับมาพร้อมกับเบาะแถว2ครับที่ทำการหุ้มเบาะหนังสีดำให้แล้วเบาะครับสามารถทำการครับพับขึ้นครับใช้พื้นที่ของตัวการใช้งานครับของตัวแถว2ได้นะครับ เบาะสภาพเดิมๆนะครับทำการเพาะพับขึ้นมา90องศานะครับมาพร้อมกับงานพรมสีแดงเดิมๆสวยๆคันนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม งาน headroom นะครับมีคอนโซลแอร์ให้3ช่องนะครับพร้อมกับการปรับ speed ของตัวพัดลมไฟคอนโซลตรงกลางครับคันนี้หน้าจอครับมีให้ติดตั้งเพิ่มเติมครับขนาด10นิ้วให้ผู้โดยสารของตัวแถว2แถว3ครับสามารถรับชมในส่วนของหน้าจอตรงนี้ได้เพิ่มเติมแล้ว แม็กด้านหลังนะครับให้ดูครับแม็กเหมือนกันครับแม็ก15นิ้วมาพร้อมกับงานเบรกดำนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสยางกุดเยียปี 2020 ครับทั้ง4ล้อ ในส่วนของรายละเอียดของตัวหน้ายางสภาพเดิมๆครับความลึกของตัวยางครับยังสามารถใช้งานได้อีก 2-3 ปีให้ดูรายละเอียดครับของตัวปียาง ครับเหมือนกันครับทั้ง4ล้อปียางปี 2020 ครับสัปดาห์ที่ 48 ทั้ง4ล้อโช้คด้านหลังสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการชนโครงสร้างกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิม ไฟด้านหลังมาพร้อมกับงานครับไฟที่เป็นหลอดไส้ทั้ง3หลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็งานไฟถอยสภาพโคมของตัวไฟหลังเดิมๆนะครับจากโรงงานแปะหรือตัวโลโก้ Avanza ครับมีให้งานท้ายครับตัดสกินงานด้วยงานโครเมียมมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1.5 ครับของตัวรุ่น H ครับมีโลโก้หรือแบชให้พร้อม คันนี้ติดตั้งงานเซ็นเซอร์ด้านหลังครับมาให้อีก2จุดครับพร้อมกับไฟทับทิมครับของตัวงานด้านท้ายงานสปอยเลอร์ด้านหลังครับพร้อมไฟเบรกของดวงที่3ติดตั้งให้แล้ว ในส่วนตรงงานฟิล์มคันนี้ครับเราทำการเปลี่ยนงานฟิล์มให้หมดรอบคันแล้วครับด้านหน้าไป 40% ด้านหลังครับเป็น 60% ให้พร้อมกับรายละเอียดครับของตัวลวดฉนวนครับไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนให้ ล้อไหล่ครับด้านล่างให้ดูช่วงล่างนะครับมีให้พร้อมนะครับช่วงล่างไม่มีการดัดแปลงของงานช่วงล่างนะครับหรือการโดนสะเก็ดหินเพิ่มเติมงานช่วงล่างเดิมๆสวยๆคันนี้ งานท้ายด้านหลังครับให้ดูนะครับฝาท้ายริ้วรอยกระบอกโช้คใช้งานได้ปกติหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์ค marking เดิมๆตะเข็บซิลิโคนนะครับไม่มีรอยจิกหรือรอยของการชนโครงสร้างเชื่อมต่องานไฟท้ายนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานมาพร้อมกับถาดรองด้านหลังให้แล้ว ในส่วนของตัวด้ามจับครับของบุคคลครับด้านหลังครับพอร์ตงานแถว2แถว3มีให้พร้อมนะครับเบาะด้านหลังครับสามารถทำการพับรายละเอียดครับตรงงานเบาะครับเพื่อใช้พื้นที่ครับของตัวแถว3ได้ครับในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ สามารถครับบรรทุกของครับกระเป๋าเดินทางครับได้ถึง 2-3 ใบเลย ในส่วนของรายละเอียดครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้คันนี้ที่คันตาติดตั้งครับพอร์ตของตัว USB ให้2พอร์ตครับสามารถทำการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือครับ ได้นะครับของบุคคลที่นั่งแถว3นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ทั้ง2โซน2ฝั่งนะครับรายละเอียดครับของตัวเบาะครับทำการพับขึ้นได้ครับ90 องศาของตัวเบาะแถวหลังนะครับใช้พื้นที่ให้สอยของการขนของสัมภาระเพิ่มเติมได้ ต่อมางานฝั่งขวาจากด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมแม็กเดิมๆสวยๆครับคันนี้แม็กแต่งของนายากวิลครับ15 นิ้ว สภาพหน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับถ้าลูกค้ามาเห็นแล้วครับรู้สึกว่าหน้ายางมีรอยฉีกขาดแตกร้าวผมทำการเปลี่ยนให้ครับยางทั้ง4เส้นครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปี 2021 รายละเอียดของตัวน้ำมันคันนี้ครับรองน้ำมันครับจะเป็นแก๊สโซฮอล์ครับ 9195 E20 ครับตรงนี้เติมได้หมดนะครับแผงประตู ด้านหลังฝั่งขวานะครับสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างงานเสาบีหัวน็อตเดิมๆเดิมๆคมๆนะครับ งาน body งานเสาบีนะครับให้ดูริ้วรอยนะครับลูกยางขอบประตูยังตึงๆครับผมทำการแกะให้ดูรอยเม็ดอาร์ค marking ของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์ค marking เดิมๆจากโรงงานนะครับ scuff plate ครับติดตั้งงานโครเมียมให้แล้วด้านข้าง สเกิร์ตครับด้าน ฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับคันนี้ติดตั้งให้แล้วครับมาพร้อมกับการลอยมือกระจกมองข้างครับสภาพเดิมๆกระจกพับเป็น manual พาพร้อมกับงานไฟเลี้ยวครับที่ติดตั้งให้เพิ่มกระจกมองข้างแล้วแม็กด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับยางครับเป็นยางกูดเยียร์ปี 2020 ทั้ง4ล้ออยู่แล้ว โช้คแห้งๆเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังมีให้อยู่ครบเหมือนเดิมชัดเจนปกติ คันนี้ครับจะได้อะไรของตัวงานกุญแจนะครับที่เป็นกุญแจรีโมทแยกให้แล้วพร้อม แผงประตูครับ มีระบบของตัวล็อกกระจกให้นะครับ one touch auto เป็นในส่วนของตัวบานบุคคลที่ขับสามารถที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้วัสดุ soft touch ด้านข้างทำการหุ้มเพิ่มเติมให้แล้วเบาะหนังสภาพเดิมๆงานเสา A นะครับให้ดู mark สีแต้มสีครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับงาน body ของตัวงานเสา A body เดิมๆสีเดิมๆนะครับ โครงสร้างนะครับลูกยางต้องขอโทษทีนะครับลูกยางครับยังไม่มีรอยครับ เปื่อยนะครับ ทำการดึงออกยากนิดนึงงาน body งานเสา B หัวน็อตเดิมๆคมๆทั้งด้านบนด้านล่างสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้คันนี้ครับรุ่นโฉมของตัว H ครับเบาะแต่เดิมเขาจะเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้าแต่คันนี้ทำการหุ้มงานเบาะหนังสีดำตัดด้วยงานตะเข็บด้ายสีแดงให้พร้อมแล้ว พวงมาลัยครับ3ก้านนะครับมาพร้อมกับการระบบ control ระบบของตัวเครื่องเสียงแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้พร้อม มีระบบของตัวไล่ฝ้านะครับปรับรายละเอียดของตัวงานเลยกระจกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับคันนี้ สภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับมาพร้อมกับคอนโซลแอร์นะครับตัดด้วยสกรีนงานครับสีเทาเงาๆสวยๆ tweeter ด้านหน้าติดตั้งให้พร้อมนะครับ คันนี้ครับเพิ่งทำการเปลี่ยนรายละเอียดตัวงานฟิล์มให้นะครับเราเลยทำการอัดรายละเอียดตัวงานกระดาษตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดออกให้นะครับงาน tweeter มีให้ทั้งสองฝั่ง คอนโซลด้านหน้ามาพร้อมกับช่องแอร์ครับเดิมๆหน้าจอครับติดตั้งเพิ่มเติมครับของตัว Alpha Acoustic ครับพร้อมกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ ไฟฉุกเฉินครับมีให้ครับสามารถเล่น FM AM ได้ปกติเลยเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ได้ครับผ่านเลยหน้าจอ ระบบแอร์เป็นแอร์ manual นะครับโทษทีครับมีช่องใส่เหรียญครับพร้อมกับครับที่จุดบุหรี่ครับด้านล่างพอร์ต USB ครับ AUX ครับมีให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีระบบตัว shift lock เบรกหนึ่งมือครับ manual เกียร์ลิ้นชักสภาพเดิมๆนะครับเอกสารของการใช้งานนะครับคู่มือ book service ครับคันนี้มีการเข้าตรวจสอบครับที่คูพิกนะครับ สามารถเมื่อตอน 50,000 60,000 โลที่แล้วนะครับ เอกสารทุกอย่างครบครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆกับ Toyota Avanza 1.5S ปี 2013 กับเลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ 150,000 นะครับ 7,000 ครับเฉลี่ยวิ่งครับต่อปีอยู่ที่ 15,000 ถือว่าไม่เยอะมากเกินไปนะครับหน้าจอมีให้นะครับพร้อมกับรายละเอียดตัวปริมาณน้ำมันการใช้งานของตัวเกียร์ในการเข้าเกียร์เวลามีให้พร้อม แผงบังแดดนะครับด้านข้างมีกระจกให้นะครับไขว้คอนโซล ตรงกลางคอนโซลด้านหน้ามีให้ แผงบังแดดครับ ของบุคคลที่ ขับไม่มีกระจกให้นะครับ รถคันนี้ครับรถครอบครัวครับ5ประตู7ที่นั่งครับ สุดประหยัดครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์064นะครับ146ครับ6023นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินขนาด 1.5 ลิตรครับของตัว 16V EFI ครับของตัว VTI ครับ 16 วาล์วครับ 4 สูบเลยครับคันนี้แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 109 แรงม้านะครับ รายละเอียดครับของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมๆนะครับ mark สีแต้มสีทุกอย่างครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์หรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ดูรอยงานฝากระโปรงนะครับอาจจะมีริ้วรอยของตัวงานถอดฝากระโปรงนะครับถ้าถอดผมบอกเลยมีถอดมาเพื่อทำการขัดงานริ้วรอยของตัวงานสีของตัวงานฝากระโปรงนะครับแต่ให้ดูครับตะเข็บซิลิโคนครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ชัดเจนนะครับ mark เอสออยเม็ดอาร์ค marking ของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับสติ๊กเกอร์มอกยังยีอยู่ให้ครบชัดเจนเหมือนเดิม ฉนวนกันความร้อนครับด้านหน้ามีให้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อาจจะมีริ้วรอยของการถอดงานฝากระโปรงนะครับ ให้ดูริ้วรอยนะครับ แต่ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับ แต่เข็บซิลิโคนด้านข้างครับ เดิมๆนะครับ ด้านในแก้มงานฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ รอยเม็ดอาร์ค marking นะครับคานด้านหน้าให้ดูนะครับ รูเจาะคมๆกลมสวยๆครับคันนี้ แบตเตอรี่ครับเราติดตั้งครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าเกิน 6 เดือนคันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ GM GS นะครับโทษทีครับ วันที่ 7 ครับเดือน 9 ปี 66 นะครับ คันด้านหน้าให้ดูริ้วรอยนะครับเม็ดอาร์ค marking รูเจาะคมๆนะครับ ไม่มีการทำสีหรือการชนโครงสร้างเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ ดูจากรอย รูเจาะคมๆกลมสวยๆครับ แก้มงานฝั่งขวารถสภาพเดิมก็ส่งมอบครับ ผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับ ตรวจสอบระบบตรงเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับคันนี้กับรถ 5 ประตูครับ7ที่นั่งสุดประหยัดคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัว 5 ประตู 7 ที่นั่งสุดประหยัดครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าบาท กับ Toyota Avanza 1.5S ครับปี 2013 นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 150,000 โลครับกับราคารถครับอยู่ที่ 309,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทนะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับ หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับ ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับ ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ มีแถมฟรีครับ บริการดิจิทัลครับให้ลูกค้า อีก 1 ปีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ครับ EP หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพ สภาพเดิมสวยๆ เราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ